ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ยิ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
จังหวัดเชียงรายจัดงาน เอ็มโอไอ Waste Bank Week
ป่าก่อดำนะ ครับและเจ้าของ พื้นที่
มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จการจัดตั้งธนาคารขยะ
ที่จัดงานในวันนี้นะครับ เข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะหมู่บ้าน
ครบทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย
เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้
ณองค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อดำ
ชุมชน
อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
ท่านคณะกรรมการ จัดการน้องอาสาสมัคร
เมื่อวันที่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธนาคารขยะหอมบุญบ้านหนองบัว หมู่ที่สอง อาคารอเนกประสงค์บ้านหนองบัว ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ว่าที่ร้อยตรีสราวุธ จันทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดงาน เอ็ม โอ ไอ Waste Bank Week มหาดไทยปักธง ประกาศความสำเร็จ การจัดตั้งธนาคารขยะ ครบทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งได้มอบนโยบายในแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะในพื้นที่ระยะต่อไป โดยมีนายเจตณรงค์ อินกัน ท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวรายงาน นายรุ่งโรจน์ ตันวุฒิ นายอำเภอแม่ลาว นายสุริยันตื้อยศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อดำ ร่วมในพิธี พร้อมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอแม่ลาว นางสาวสมหมายมณียศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านหนองบัว ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว ร่วมให้การต้อนรับ และแนะนำการขับเคลื่อนธนาคารขยะในพื้นที่ให้ประธานในพิธีได้รับทราบ ว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กล่าวว่าธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน เป็นโครงการหรือกิจกรรมรูปแบบหนึ่งที่มีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอย ผ่านกระบวนการส่งเสริมให้ครัวเรือนและชุมชน มีการคัดแยกขยะที่ต้นทาง และหมุนเวียนทรัพยากร เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมุ่งเน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก ภายใต้การสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะ ในการร่วมกำหนดทิศทางการบริหารจัดการธนาคารขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสต่อเนื่องและยั่งยืน สำหรับจังหวัดเชียงรายได้คัดเลือกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว ซึ่งมีนายสุริยันตื้อยศเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าก่อดำ และเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการดำเนินงาน ขับเคลื่อนธนาคารขยะที่โดดเด่นเป็นตัวแทนของจังหวัดนำเสนอผลงาน เอ็ม โอ ไอ Waste Bank Week มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จการจัดตั้งธนาคารขยะครบทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย